มี Iron Golem สี่ห้าตัวเลย แล้วนายกำลังจะโดนตีเพื่อนนายไปทำอะไรมาน่ะ
อีกแล้วเหรอ กูไม่เอาแล้วไอ้เชี่ย
ไม่มี
มีอุ้ยแม่ง
มีแค่ปืนอะ
แม่งลดราคาให้พวกกูด้วยโอ้ยเชี่ยโอ้ยเชี่ยเจม
แม่
ไอ้เชี่ยสวัสดีครับไอ้ก็ขอสวัสดีด้วย ตอนนี้เราก็อยู่ใน Minecraft Curse Walking อี พี ที่สามแล้ว ก็เป็น <laughs> สวัสดี
<laughs>
<laughs> กูละเกียดมึงจริงๆ <laughs> แม่งก็โอเค ก็อ่ะนะแม่งเออก็คือไปเล่นนอกรอบกันมา สร้างบ้านกันไปอย่าง perfect ได้ไปดูข้างบนอย่างเจม ข้างบนบ้าน
ยัง
ไปดูอ่ะ
แล้วเขาสร้างเพิ่มอีกแล้วเหรอ
เออสร้างเพิ่มอ๋อและอย่างหนึ่งพวกเราก็ได้ไปลงหมดเอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะที่ที่ teleport อ่า
เนี่ย
เป็นไงฝีมือกูเองอะ
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เขียวๆนั่นแหละจุดเรา
โคตรเจ๋งอ่ะ
อืมไปเออกะว่าจะไปไอ้นั่นซะหน่อยทำทำที่ warp อะ warp จุดบ้านเรา
ทำไงครับ
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงรู้สึกจะค้าไปนั่นไว้ไอ้ที่ขุดสีเงินอะอยู่ไหนแล้ววะอ๋อเนี่ยเนี่ยอ่าโอเคไปมึงตามกูมาเจมอ่ากูต้องการองครักษ์อุ้ยมีม้ามีเชือกไหมได้เอากลับบ้านด้วย
นี่ไง ไม่ได้เอามา
<laughs> เชฟโอเคปะ
ไปไหนต่อ
อ่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขุดไอลาวาตรงเนี้ยโอเค
เราจะไป Nether กันเหรอ
เปล่าเราจะทำเสา warp ไง
อ๋อมันต้องใช้
ใช่
Netherite เหรอ
ใช่
ไม่ใช่ไม่ได้เรียก Netherite ไม่ใช่เหรอมันต้องใช้พิ pickaxe diamond ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
โคตรมั่วมันใช้ pickaxe diamond
ไอสัตว์ โอเคเชี่ยกลับบ้านแม่งดีกว่าเชี่ยอย่างนั้นกูว่าเขาก็บอกแล้วเอ้าเชี่ยไม่ได้ใช้ที่ขุดเงินเหรอ
อืม
เชี่ยอุตส่าห์โอ้เซ็งว่ะแล้วเพชรแม่งจะหาจากไหนได้เหี้ยนอกจากขุด สัตว์เอ้ยรวยอยู่ไหวโอ้ยกลับดีกว่าเหี้ยเชี่ยกูก็อุตส่าห์เตรียมตัวอย่างดี
ใครเขาพาเอาใครเขาพาเอา pickaxe เหล็กในการขุดมานั้นวะ
เชี่ย
ขุดได้นะแต่พอมันแตกอะมันจะไม่ได้อะไรไงมันต้องเอา pickaxe แบบทองไม่ใช่เพชร
เชี่ยแม่งเซ็งว่ะตอนนี้ความอันตรายก็อยู่ที่ สิบสี่จุดหก แล้ว
จะสิบห้าละ
อ๋อนี่ไงกูติดสถานะขุดช้า เออเนาะกูไปฆ่าชาวบ้านไว้แม่งติดคำสาป
ไปฆ่าชาวบ้านทำเหี้ยอะไร
<laughs> โอเค ก็นะ
ทำทำเพื่ออะไร
<laughs> อะไรหลายๆอย่างนะลูก
วันนี้เรามีแผนจะทำอะไรครับ
ก็กะว่าจะไปขโมยเสาวาร์ปบ้านคนอื่นอ่ะ <laughs> แม่งเอ้ย อย่าลืมเอากระเป๋าในไอ้นี่ไปนะ
ไหนกระเป๋าเนี่ย
เออ ฮะ <laughs> เจมส์วันนี้คงไม่ได้ออกจากบ้านว่ะ
เอาอีกแล้ว
<laughs> เจ๊
มูลเลนหานี่แกเกิดอีกอะ
พวกกูยังไม่ทันได้อะไรเลย
แล้วถ้าเฟสนี้มันบึ้มเข้ามาทีเดียวนะ
เย้
เรารอจนเช้าดีไหม
ใช่เราจะช้าดีกว่า
เพราะว่าถ้าสู้เนี่ยน่าจะเปลือง
อืม เออกูเตรียมปืนพกกูไว้ก่อนแล้วกัน กูก็เลยถ้า
มูนฟอร์จะมาในอีกสามสองหนึ่ง มันจะมาตอนสิบห้าคิดว่านะ
อ่า
นอนไหมเออเราจะรออะไรเนี่ยทำไมเราไม่นอน
ฮะ ก็นะก็นึกว่าจะมีอะไรเห็นแม่งขึ้นมา
ตื่นเช้ามาเจอทำไง
เฮ้เชียสนุกแหละ อืมนอนแม่ง
ทำเป็นมูนเซ็ต มาแล้วเนี่ย
เนาะมาแล้วน่าจะใช่
ใช่ปะ มาตอนเช้าจริง
เชี่ย มาทำไมตอนเช้าวะ โอ้กะว่าจะหาแผนไปนั่นน่ะ อยู่ไหนวะ
ๆอ่ะหรือว่าเสร็จหรือว่าจบแล้วเนี่ย
ฮะจบแล้วเหรอแค่นอนเนี่ยนะ ไวไปไหม
อยู่บ้านหลังที่สองอะ
อ่า ไปงั้นไปตรงนู้นดีกว่า
ทางไหน
ไอ ทางเดินไอตรงไปอ่ะไอตรงภูเขาอ่ะแล้วก็เดินตรงไปอีกมันจะมีหมู่บ้านใหญ่อีกหมู่บ้านหนึ่งแต่แม่งเดินไกลหน่อย
สักพักมูนฟอร์ลงปั้ง
เฉียเฉียพวกกู ใส่เกียร์หมาวิ่งอ่ะรอบเนี้ย
วิ่งกลับบ้านอะดิ ตรงไปเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว ความจริงต้องข้ามเขาลูกนี้ไปก่อนอ่ะคือเลยหมู่บ้านบนภูเขานี้ไปก่อนอ่ะ
บรรยากาศมันเงียบไปว่ะ
อืมอยู่ดีแม่งลมก็หยุดพัด แต่
เหมือนมันจะ
คงไม่มีอะไรหรอก
คิดในแง่ดีไว้มันคงไม่มีอะไรหรอก
<laughs>
ตรงนี้ลมแรงมากเลย
อืม
<chuckles> มันจะมีอะไรเกิดขึ้นเลยวะ
<laughs>
เงียบเงียบเงียบก็ไม่ชอบนะพอมีเสียงก็ไม่ชอบเหมือนกันอุ้ยซอมบี้
อืม เจ็บเจ็บจี๊ดโอ๊ย
ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าสู้ก็อย่าสู้เลย
อย่าเป็นแรงโดยใช่เหตุ
เดี๋ยวเดี๋ยวติดเชื้อมาหิวข้าวตายห่า
เอ้าไอตรงนี้นี่หว่าที่กูเล่นมุกพัดลม
<chuckles>
<laughs> อืมโอเค
หมู่บ้านนี้มีคนอยู่ไหมเนี่ย
มีก็ไอหมู่บ้านเก่าเราไง
อ๋อขอแวะหน่อยแล้วกัน
ไอเจมีอะไรให้แวะวะ <laughs> อ้าวใช่กูไปทำเตียงนอนให้มันแล้ว มันจะได้นอน
มันมีสามไม่ใช่เหรอตอนนั้นอะ What the hell
อ๋อมีของอะไรได้ไหม
ไม่มี
<laughs> มีอุ้ยแม่ง
มีแค่ปืนอะ
แม่งลดราคาให้พวกกูด้วยโอ้ยเชี่ยเชี่ยอะไร
อะไร
เชี่ยอะไรกูแค่เดินไปคุยไอ้สัตว์เป่ากูตัวปิวเลยเชี่ยอะไรวะ
คุณไปทำอะไรมาเนี่ยคุณมิคาโตะ
กูจำไม่ได้กูจำไม่เห็นได้เลยสักว่ากูไปหาเรื่องมันเชี่ยอะไรเนี่ยโอ้เจฝากเก็บของหน่อยโอเค
โอเคเช้าแล้ว
ไปต่อเชี่ยเชี่ยจริงๆเลย <laughs> อยู่ดีก็เดินมาหากูแล้วก็เปียงให้กูแค่ไปคุยกับเพื่อน
ไปมองหน้ามันเปล่า
ไม่กูไม่ได้บอกทำเหี้ยอะไรกูแค่ไปโอ้ยสัตว์เลย
ไปทางไหนครับ
อ่าทางนั้นแหละ
แม็กต้องไปทำอะไรมาแน่ๆเลย
น่าจะแต่กูจำไม่ได้ไงน่าจะไปตีมันมั้งกูเตรียมไม้กระบอกไว้ดีกว่าเผื่อเกิดเหตุการณ์อะไรไม่คาดฝัน
จำทางได้ไหม
จำได้จำได้ผ่านไอเนี่ยเขตป่าใหญ่ไปน่ะก็จะเจอแล้ว
ก็อยู่นี่ไง
พอในหมู่บ้านหนึ่งเจอแล้วหมู่บ้านแรก
ไหนนั่นเหรอ
ไหนวะอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไง
อ๋อเออ
มึงเคยเห็นกูไหมเนี่ย
ไหน เช
กูหันไปหามึงไปครั้งเดียวกูก็เจอแล้วไอ้ยี่นี่หันสามรอบเลย
shader มันทำให้มึงเป็นแบบเหมือนเขาเรียกอะไรวะพังตัวเลยเชี่ย
โรนี่มันต้องเป็นอุกกาบาตที่ตกลงมาทำให้เกิดซอมบี้ในหมู่บ้านนี้แน่ๆเลย
แหมเชื้อนี่มันเกิดได้หลายสาเหตุใช่ไหมเลย
มันมันมี story วะ
เชี่ย
หลุมนั่นมันไม่ใช่เรื่องเฮ้ยมันหมู่บ้านร้างปะเนี่ย
ไม่หรอ
แล้วตื่นพร้อมกัน
อืมไอเด็กน้อยรู้สึกจะมีเสาอยู่ตรงนู้นมั้งถ้าจะไม่ผิด
คืออะไร
เสียงใครอะไรวะอ๋อปรุงยา
เป็นนักเวทเหรอครับ
หรือผิดหมู่บ้านวะ
โอ้ Iron Golem เต็มเมืองเลย
อืม
หมู่บ้านนี้คงสุขสบายอ่ะ
เฮ้ยเชีย
ไม่เหมือนหมู่บ้านนั้นอ่ะโอ้โหมีแค่มีแค่ตัวเดียวอยู่กันสี่คนโคตรเหงา
อืม อ๋อไม่ใช่หมู่บ้านนี้นี่หว่า เอ๊ะใครเขียนอะไรวะ
ทำไมอะ
ที่มี เอ๊ะมีคนเขียนแผนที่ว่ะ เฮ้ยอย่างน้อยกูก็มาขอขโมยของก่อนแล้วกัน
ดูครับ ดูความคิดครับ แย่มาก
<laughs> พวกมันไม่ได้เอาไปทำอะไรอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก
เขาก็เป็นประชากรคนหนึ่งที่ต้องเอาชีวิตรอดอะ
เออเชีย อืมกูจะปล้นแม่งให้หมดหมู่บ้านเลยมาดิ
<chuckles> โคตรเลวเลยอะ
<laughs> เชีย โอ้
อื้อฮือมีการบังคับให้เชื่อด้วยนะ
<laughs> มึงจะเชื่อหรือมึงจะกินลูกกระสุนกู
อืม
<laughs> นี่เผด็จการเลยหนู ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็วิ่งกลับมาหมู่บ้านนี้แม่ง <laughs> โกเลมสี่ตัวปลอดภัยแน่นอน เอ๊ะนั่นไหมวะ ข้างหน้านั่น ใช่ใช่ข้างหน้านั้นเจอแล้วเจอแล้ว
ไหนอะ
นั่นไหมข้างหน้า
อืมนั่นเหรอ
อืม
หมู่บ้านใหม่ที่โคตรไกลเลย
เออ รู้สึกจะมีม้าด้วยถ้าจำไม่ผิด
โอ้โฮ หมู่บ้านใหญ่จริงด้วยแฮะ
อืมเป็นไง การเดินสำรวจแม่งก็ดีอย่างนี้
ตื่นเต้นมากเลยอะ
โอ้
มี Iron Golem สี่ห้า ตัวเลย แล้วนายกำลังจะโดนตีเพื่อน นายไปทำอะไรมาน่ะ
อีกแล้วเหรอกูไม่เอาแล้วไอ้เชี่ย
<chuckles> <chuckles>
มึงมากูยิงนะ อย่าดิ
แม็ก
กูไปทำอะไรให้กูไม่รู้
ไปทำอะไรมา
เชี่ย
นายไปทำอะไรมาเนี่ย
กูไม่รู้ไอ้เชี่ยอยู่ดีแม่งก็มาเดินไล่กู เชี่ยกูเป็น
ฉันว่านายต้องทำอะไร โอ้โฮ Iron Golem โคตรเยอะ
เยอะจริงดิ
เยอะมาก มึงเข้าไม่ได้หรอกนาย
อ๋อกูคงไม่ได้ ทำอะไรที่ตัวไหนไอ้นั่นสวัสดีครับ โอเคโกเลมตัวอื่นยังพอเป็นมิตรกับกูนี่เจมเสาเสาอยู่นี่ อ่ะเออนี่
นี่ลุงลงมาเล่นอะไรในนี้เนี่ย
อ่าเช็คแล้ว ไหนๆก็อยู่บ้านนี้แล้ว
เราจะไปกันต่อไหม
อ่าเดี๋ยวขอปล้นสะดมที่นี่ก่อน
โอเคๆ
เออเอานี่ไปด้วย
ฉันขอไปสำรวจ ไปสำรวจรอบ ๆ ก่อน
ใจเย็นโกเลมกูมึงอะไรกับกูเนี่ยเจ๊ อะไรวะกูไปทำอะไรให้บอกกูที่
ลองนึกสภาพดูดิ วิ่งอยู่ เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
หมู่บ้าน
ไหนไหนนะ
นี่ไง
เดี๋ยวมึงอยู่ไหนเนี่ย
ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้
เดี๋ยววะ
นี่ไงด้านหลังเนี่ย หลังเนี่ย หลัง เออ เออ เมื่อกี้ เมื่อกี้ถูกแล้ว เมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้อะ
แล้วมึงอยู่ไหน นี่
ให้กูเดินไปตีมึงไหม
อ๋อไอสัตว์
<chuckles> แต่ด้านหน้า ด้านหน้าเลยเนี่ย หมู่บ้านใหญ่ด้วยน่าจะเป็นหมู่บ้านยุคกลางอีกแล้ว
โอ้เชี่ย
โว้
เฮ้ยอันนี้เพิ่ง
ย
โอ้เชี่ยยุคกลางแน่นอน
เฮ้ยแต่ใหญ่มากใหญ่กว่านั้นอีกนะ
ใหญ่จริงใหญ่
อยู่กลางป่าด้วย
เชี่ยไปป้อมสะดม
โอ้โห
วัด
ข้างบนนั้นมีของแน่
สัตว์เลยถ้ากูติดสถานะแม่งขุด ขุดช้าแม่งทำอะไรไม่ได้เลย กูงี้ไม่น่าไปฆ่าชาวบ้านเขาอะ เซ็ง
ๆคนเลวก็อย่างเงี้ยนะ
<laughs> สัตว์เลย
<chuckles>
โอ้ยเชี่ย คนเลวแล้วมันกลับใจกลับตัวไม่ได้เหรอ เชี่ยแม่งไม่กลัวกลับตัวเลย
แสดงว่าถ้าฆ่าหนึ่งหมู่บ้านก็แสดงว่าที่เหลือก็คือไม่ได้เลย
โอ้ย เชี่ย ถือว่าวันนี้ดี วันดี เฮ้ยอะไรเปียก นี่ที่นอนกูกูจองแล้วอย่ามายุ่ง เอ็น พี ซี เด็กแม่งค้าขายอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ยังเด็กอยู่เราค้าขายอะไรนะ
<laughs>
แฟนตาซีจัดอะแบบเดินมาขายแบบด่าขายของแบบนี่คือคาถาวิเศษที่จะทำให้คุณได้มานาเพิ่มยี่สิบเปอร์เซ็นต์แน่ถ้าคุณซื้อตอนนี้แล้วก็ผมจะลดให้เลยห้าเหรียญอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ช่างใจจังวะว่าอยากจะลั่นไกใส่เด็ก <laughs> เชี่ย
มันยังไม่มืดอีกเหรอ
มืดเลยเลยนี่กูเห็นพระอาทิตย์ตกดินเลยเนี่ยตอนนี้โอเค เฮ้ย
เฮ้ยชิบหายแล้วแม็กบัตรมูลไอ้เชี่ยอันนี้แหละหนัก
โอ้เชี่ยหนักเลยเจมส์บัตรมูล
นอนไม่ได้ชิบหายแล้ว
เจมมาเข้าบ้านกูบ้านกูมีชั้นสอง เร็ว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 
ไม่ทันนะดิ
มันทันมันทันมาเร็ว
<chuckles> ตีดิตีออก
เอาวางด้วย
ปิดปิดปิดเลย
ขึ้นเลยเชี่ยกูขึ้นเลยเชี่ย โอ้เชี่ยบัตรมูล
แล้วเราเกิดเอาตอนนี้
ไอ้สัตว์
ไปห้องน้ำกัน
เชี่ยเออ
ผมขอทิ้งความเดือดดาลไว้ตรงนี้ผมไปห้องน้ำ
แม่ง
โอ้ my god bro
เจมส์มึงขุดตรงนี้นะ
<laughs>
ตรงนี้มันมีทางอยู่ มามา
แล้วมาเกิดตอนออกจากบ้านแล้วนอนไม่ได้ด้วยนะ
เชี่ย อืม
แล้วคนในหมู่บ้านติดเชื้อกันหมดปะเนี่ย
ติดแน่นอนไม่ต้องห่วง ดีนะ ดีนะหมากูแม่งไม่โดนโจมตีอ่ะ
<laughs>
เชี่ย
เอ้า
เอ้าเชี่ยเจม อะไรคือ
กูจะกด
เช
กูจะกดโอ้ยกูจะกดเลขหนึ่ง
แม่งไปเลยปุ่มคิว
แม็กเขาติดอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่
โอ้เขาติดเชื้อกันหมดเลยชิบหายแล้วมาหมู่บ้านเราเป็นลีออนปะเนี่ยชิบหายเลยอะ
<laughs> ชิบหายเลย จะทำทางต่อไปทางนั้นเหรอ
ใช่
เดี๋ยวแป๊บนึงกูรู้สึกกูจะมีไม้เหรอ
ขอขอขอหินหน่อยขอหินหน่อยเชี่ยไม่มีหิน
เดี๋ยวแป๊บ ขุด
เฮ้ยเอ้ยมี pickaxe อยู่
เออ
pickaxe pickaxe เหล็กเพิ่งได้มา
เออ
เราต้องได้ออกไปจากตรงนี้มา
เออ เอ๊ะ ใครยิงอะไรอ๋อ
ตายหนึ่ง
โอ้ยเชี่ยเจมส์
แม่
ไอ้เชี่ย
แล้วลงไปไม่ชี้
จังหวะดีชิบหายเลย
มึงจะลงไปทำไม
กูไม่ได้ร้องอยู่ดีๆแม่งกูไอ้นั่นไปเองอ่ะ มันดึงกูเหรอ
มึงขึ้นมายัง
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเชี่ยอ๋อเจมมึงระวังนะ เชี่ยมันน่าจะมีซอมบี้เหี้ยอะไรดึงกูได้ หรือว่ากูโดนธนูยิงวะกูไม่น่าจะนะ
ไม่ถ้าโดนอ่ะกูต้องมันต้องมันต้องกระดุมมันลูกกระดุมไม่ไปแต่มันไปหมดไงเมื่อกี้มึงกดตัวสี่เปล่า
ไม่กูกูกูเฉยๆเลยเจมกูแค่ไม่ โคตรเชี่ยเลยอ่ะ จะบอกว่ามีตัวดึงอ่ะ ซอมบี้ใช้เวทได้เหรอ
เฮ้ยแม็กมันขึ้นมา
เจมเจมตีตีนี่ก่อนเจม อ๋อตีได้ว่ะ
โอ้ยชิบหายแล้วเขาติดเชื้อหมดเลยเพราะเราเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เกือบ
ตอนแม่งตัวความชิบหาย
เชี่ย อ๋อกูกด R ไม่ใช่ไม่ใช่มีตัวอะไรเย็นไอ้นั่นได้หรอกกูแค่กด R โอ้ยโอ้ยเชี่ยเจม
โอ้ย
หมานั่งหมาเจมไปตายตรงอื่นไปตายตรงอื่น
แม็กแล้วกูเกิดไกล
ฆ่าไปเลยก็ได้เชี่ย
อยา ไอ้เหี้ยหมามึงแม่งเนี่ยละคุณ
เจม เจมเจมระวังหมาอย่าเดินลงไปโอ้โอเค
ไปก่อน ลาก่อนเพื่อน
เชี่ยหมา
แล้วมึงไปวางหมาก็ใกล้กูด้วยนะ
เชี่ย
สู้ๆนะตรงนั้นอ่ะกูทำอะไรช่วยมึงไม่ได้ละ
โอเค กูกดตัว R แล้วมันเป็นไงนั่น ไม่ต้องขู่ลูก เออนั่งไป
เดี๋ยวหมามึงโดนกูไปฆ่าแน่
โอ้เชี่ย
หมู่บ้านชิบหายหมดนะครับเพราะคนสองคนนะครับชิบหาย
โอ้โอ้เชี่ยเจม
เอา ตกเหรอ
กู กู
ไอ้แม่
ไม่เราได้กูจะไม่ตายอีกแล้วไอ้ อ้า
เกิดไหนเนี่ย
เกิดบุบเกิดสักบ้านหนึ่งอะ อ๋อเกิดโอเคเกิดใกล้ๆเจมไปฆ่าไอ้ซอมบี้ที่ฆ่ากูก่อน
ข้างล่างมึงอยู่ข้างล่างอะนะ
ไม่อยู่ตรงไอ้ตรงทางเข้าอ่ะ
นั่นน่ะมันเดินออกมานะมึงไม่เห็นเลยน่ะ
อ๋อใช่แม่งเดินมาแล้ว
<chuckles>
อ่าโอเคไอ้นี่หนึ่ง เอาเช เจมมี Ender Pearl อีกไหม
ไม่มี
แม่งมันขาดอีกอันหนึ่งอ่ะ สุดท้ายคงต้องรอตีนซอมบี้หน่อยแล้ว ไอ้ก็ไม่รู้ดินปืนมาอีกแล้วข้างหลัง
บอกแล้วมันต้อง มันต้องใช้ตัวแบบ
เสือเลย ขาดอยู่วันเดียวแม่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์กับโชคในร้าน
ต้องเป็นตัวที่ถือ Ender Pearl มา
อ๋อ
แม่มันไม่ออกหรอก ไปนอนเถอะไม่มาหรอก
เซ็งเว้ย โอ้ย เชีย
Ender Pearl
แม่ง ก็
ดีครับ
เอาดีครับ โอ้ย มึงจ่อมือทำไม เชีย ช่างแม่งปิดแม่งแล้วกันขอบคุณครับ
<chuckles>